สวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนไทยเชื้อสายดาวร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับผม สำหรับวันนี้ก็อยู่กับผมช่อง SUPERWINX1 ครับผมไปหาทำงานดีกว่า เฮาบ่ถ่าได้ไฟแดง เพราะว่ามันไฟเขียวเขาจังไป โอ้นี่ก็ขี่ช้าแอบเลนขวาซะ เท่เกิน หลังจากคลิปที่แล้วเขาได้สอนการเตะคลัตช์ ใส่เกียร์แบบว่าต้องกำคลัตช์ให้เบิ่งแล้วเขาก็จะลองมาเฮ็ดอีกเบิ่งว่ามันสิลืมบ่ <laughs> โอเคเราเบิ่งอันนี้เกียร์4ก่อน เดี๋ยวขี่เกียร์5ด้วยกัน แน่ละ เขาต้องเตะตึ้มแล้วก็พร้อมกับเบิ้ลหนึ่งที่ เอาไว้ใส่เกียร์ให้เขาแล้ว เราก็ต้องกำคลัตช์แต่ว่าผมไม่ได้นำมาเฮ็ดดอกเอาแบบกำคลัตช์ใส่เกียร์ดีกว่า มันเป็นการเชี่ยนเกียร์หนักเกินไปไม่เห็นรถท่อกระตุกความเลยมึงเบิ่งดีๆจากว่า9,000เหลือว่า7,000เนาะ ถ้าเป็น shifter มันจะเตะแบบปึ้งปึ้งปึ้งมันจะไปได้เลยแต่ยังไม่ไปเลย โอ้ไอ้คือขามตัวหัวปีแต่ไอ้ เครื่องสั้นหมดเลย กลับขึ้นมาแล้ว มันเครื่องสั้น แล้วกำคัดไว้แล้วก็ปล่อยให้มันไหลก่อนให้หลอมได้คือเอา กลับขึ้นมา ใครรู้ มันโคตรสั้นเลย มันเฮ็ดให้เครื่องสั่นว่ะบ่ได้แท้บ่ดีว่ะ มันผมแนะนำให้ติด shifter ดีกว่าเด้อ <laughs> เชื่อผม ติด shifter ดีกว่า ปลอดภัยกว่า ทางมาไล่ก็บ่ไปขามกันเนาะ โอ้ยพม่าเลย โคตรแห้ง <laughs> ยิ่งโคตรแห้งไม่สะดุ้งหรอกเลยมัน เราก็ขับชิวๆไปสิครับ7:20นึงพอท่านสวย น่าจะได้เล่นโค้ง โค้งสี่แยกบ้านบัวเนี่ย รหัส CP241 ห่วยมันตำรวจเลย ผู้บ่าขอแซงนะผู้บ่า ทางรถฝ่าไปชี้ต่อไป เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  คำนางมาสร้างมาทำลงใน โอ้ ยอากาศดีจังเลยวันนี้ทุกคน ไปหาทำงานเข้าสู่สัปดาห์นรกกันแล้วกูเลยคำทั้งหมดได้แมงช่วงนี้ ว่าทุ่มหนึ่งกับ2 ทุ่มหรอวะ คำน้องนาง โอ้ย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  เจ็บเจ็บปวดปวดเลยโอ้ย แล้วก็มาไง มันลอยแป๊บเดียวมันก็ได้ไปมันไฟเขียวฟังกันหรอมันก็วุ่นมา <laughs> บ้าเอ้ย บ่ได้เล่นเราโค้งว่าเนี่ย โคตรบ่ชอบเลยรถแบบนี้ รู้สึกว่าลบให้เลยอ่ะ <laughs> ได้ยินเสียงมารู้สึกว่าลบให้เลยอ่ะ เนี่ยว่าคันนี้ซอดังก็เป็นแบบเนี้ยเสียง ผมไม่ค่อยมักแบบนี้หรอกอันแปะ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  มักแบบตุ้มเลยเดียวเดียว เฮ้ยรถไอติมมาเย็ดเช่งานงอกละกู ว้าว โคตรฮ้อนว่าเขาไปดอกอยู่นี่แหละ เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ขอบคุณ 2,300 ซับนะครับ ดีใจแฮง